เปิดคลิปแรก อ้วนรังสิต โชว์โหนบาร์ เติมจุ๊บหวานหลังง้อเมียสำเร็จ ทำเอาแฟนๆและคนรอบข้างที่คอยเอาใจช่วย รู้สึกโล่งใจไม่น้อยเลยค่ะ หลังเห็นคู่รักอย่างนักแสดงหนุ่มอ้วนรังสิตกับภรรยาสาวเกาหลี กลับมารักกันหวานชื่นอีกครั้ง หลังจากก่อนหน้านี้ทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนภรรยาต้องหอบลูกชายหนีกลับบ้านเกิดที่ประเทศเกาหลีซึ่งต่อมาทางอ้วนรังสิตได้ออกมาขอโทษ และยอมรับผิดที่ตนเองมีอารมณ์ร้อนมากเกินไป พร้อมกับเดินทางไปง้อภรรยาถึงประตูหน้าบ้าน ล่าสุดอ้วนรังสิตได้มีการโพสต์คลิปหวานขณะทั้งคู่กำลังทำกิจกรรมโหนบาร์ แถมยังเติมช็อตจุ๊บกันหวานสุดมุ้งมิ้ง พร้อมแคปชั่นว่า รักกันให้มากกว่าเดิม แฮชแท็ก โรฮาพยานรัก ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาแสดงความยินดีที่เห็นครอบครัวของหนุ่มอ้วนรังสิตกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง